แป๊บหนึ่ง แต่แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งว่าไม่มีเสียงหรือเปล่า อ่าไม่มีเสียงนะ โอเค โอเค เดี๋ยวเด้อ เอ้าทำไมเป็นอย่างนี้ มีแล้ว อันนี้เสียงไม่ได้เสียงจากไมค์เดี๋ยวรอสักครู่ รอคนเข้ามาด้วยนะ รอคนเข้ามาด้วย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนาะ มันถึง อืม เอาแล้วสิ ไมค์เสีย <laughs> เดี๋ยวก็เป็นนู่นเดี๋ยวก็เป็นนี่ โอ้ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน รอคนเข้ามาก่อนนะครับ รอคนเข้ามาก่อน เมื่อกี้นี่น่าจะเป็นที่ไมค์ครับ ผมถอดไมค์แล้วก็ใช้ได้ ปากกับเสียงตรงกันหรือเปล่าครับ ตอนนี้ ปากกับเสียงตรงกันไหม <coughs> อืม ผมมีแต่เรื่องปัญหาเกิดขึ้น ไมค์มันใช้ไม่ได้ แต่แป๊บหนึ่ง อ่ารอระหว่างรอคนเนาะระหว่างรอคน อ่า ระหว่างรอคน อืม ต้องซิงค์เข้าหากันก่อน อ้าวทำไมเสียงไม่มา เอ๊ะฮะเสียเดี๋ยวรอสักครู่ฮะ รอสักครู่ โอ้ยหนอ มีแต่ปัญหา เอ่อ เสียงของไมค์ตัวนี้มันซิงค์กันไม่ได้ มันก็เลยเป็นปัญหา อืม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อันนี้เสียงมาแล้วเนาะ เสียงมาแล้ว ผมใช้ iPhone ใช้ iPhone อ๋อ ไอ้ไมค์ตัวนี้มันเสีย ไมค์ตัวนี้มันเสียนะฮะ ไมค์ตัวนี้มันเสีย แต่ไมค์ตัวนี้มันใช้ได้ อืม อืม อ๋อ โอเค รู้ละ รู้ละ รู้ปัญหาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเสียบไมค์ตัวนี้ดู พี่แสงจันทร์ครับ สวัสดีครับผม อ่า สวัสดีครับ พี่แสงจันทร์ครับ ตอนนี้เจ็ดนาทีแล้ว เจ็ดนาทีแล้ว เดี๋ยวขอ ขอเทสไมค์อีกรอบก่อน ว่าไมค์ตัวนี้ใช้ได้ไหม ไมค์เสียจริงๆด้วย เออ โอ้ มีแต่แนวเสียๆเนาะ ช่วงนี้ เดี๋ยวซื้อใหม่ <laughs> เดี๋ยวหาเงินซื้อใหม่อีกแล้ว ว้าย มีแต่ของเสียตังค์ <coughs> ทักทายท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ที่ดูอยู่ณตอนนี้ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ตอนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกากับอีก ห้าสิบสอง นาทีโดยประมาณ ก็อย่างว่าแหละครับ ในช่วงนี้มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง มันเหมือนกับเริ่มเริ่มต้นชีวิตใหม่ เหมือนกับเริ่มเริ่มอะไรหลายๆอย่าง ที่มันใหม่ๆเข้ามา ผมแชร์ไปในกลุ่มเนี่ย คนในกลุ่มก็อยากจะเล่นอย่างเดียวนะ ตำหนิคนในกลุ่มนะ เออ เหมือนไม่จริงใจต่อกัน บางครั้งบางทีเราก็น้อยใจนะ ผมเห็นหลายท่านหลายคนไม่ได้สนใจอะไรเลย เวลาเวลาทำกิจกรรม เวลาทำนู่นทำนี่ รู้สึกว่าผมแอบดูหลายๆพฤติกรรมคนที่คุยกันนะ เหมือนไม่มีจิตใจเหมือน อันนี้ผมพูดจากใจเลย อืม มีแต่คุยกันอย่างเดียวครับ แต่หาความจริงใจ มันมีจริงใจแต่คนกับคุยกัน คุยกันสองคน แต่คนอื่นเขาไม่ได้จริงใจด้วย อันนี้ตำหนินะ ผมรู้สึกได้ แสดงความรู้สึกได้ทันทีอ่ะ อืม ถ้าอยากจะอยู่เป็นแบบครอบครัว จงเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะครับ อันนี้ว่ากัน นอกนอกห้องแล้วกัน <laughs> เออ ว่ากันแบบนอกห้องนะ ถ้าจะอยู่ร่วมกันเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เวลาเขาทำกิจกรรมอย่านะหยุดนิ่งเลย นะ เขาเรียกว่าคนที่มีมารยาท ถ้าไม่มีไม่มีมารยาทเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะ เข้าใจตรงกันนะว่าผมตำหนิใคร ไม่ต้องเอ่ยชื่อ ให้รู้อยู่แก่ใจก็แล้วกัน อืมให้เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ถ้าจะอยากอยู่ร่วมกัน เออวันนี้ ตัวเลขนำโชค ต่อไปจะงดฮานอยทั้งหมดนะครับในห้อง ถ้าเห็นกันแบบนี้แล้ว งด ทั้งหมดเลย ไม่ต้องวางแนวให้ใครอยากอยู่ก็อยู่ใครอยากจะไปก็ไป ไม่ได้น้อยใจนะแต่พูดความจริง คนเราเนี่ย ถ้าจะอยู่ร่วมกันต้องเคารพกฎกติกา ต้องมีมารยาท อยู่ห้องอื่นเขาไม่ให้อย่างนี้เลยนะบอกไว้ก่อน อืม อันนี้อยู่แบบพี่น้อง บางครั้งบางทีก็อยากจะตำหนินะ เห็นอะไรเนี่ย ขัดหูขัดตาก็อยู่นิ่งๆไว้เฉยๆ <laughs> นิ่งไว้ไม่พูดอ่ะก็เหมือนพ่อดูลูกอยู่ดื้อปานไหนก็ต้องอดต้องทนอ่ะ เออ วันนี้เอาสูตรคิดสูตรคำนวณของผมงวดที่แล้วเนี่ย มันเฉียดเฉียดฉิวฉิวอะไรมันจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวขอหาปากกาก่อน อืม อ่ะเดี๋ยวรอ เสียงเสียงกับปากตรงกันหรือเปล่าครับเสียงกับปากตรงกันไหม เวลาผมพูด เวลาผมพูดเสียงกับปากตรงกันไหม ถามท่านผู้ชมหน่อย ถามคนดูหน่อย แต่แป๊บหนึ่งนะ ว่าผมจะทำอะไรแล้วมัวแต่ มัวแต่ พูด อืม ตรงกันเนาะขอบคุณมากครับขอบคุณพี่แสงจันทร์ แสงจันทร์มากๆครับ ที่ตอบคอมเมนต์ พยายามถาม ถามแล้วไม่ตอบ เราก็ไม่รู้ไง เพื่อนบ้านวันที่ วันที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านวันที่ สิบสอง สิบสอง วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่จะมีบวงสรวงนะครับที่วัดป่าธรรมวงศารามยังไม่ได้แจ้ง พระอาจารย์ให้ทราบเลย นะวันที่ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับบวงพิธีบวงสรวงสายบุญสนมนิววาไรตี้นี่แหละนะฮะอันนี้เป็นช่อง ผมขึ้นว่าบารมีสุริยันสนมนิวนะฮะ เดี๋ยวผมเขียนตัวเลขก่อนรอสักครู่นะรอสักครู่ หนึ่งหกแปด หนึ่งหกห้า หนึ่งหกแปดหนึ่งหกห้าสองตัวจะมีอะไรมั้งมีอะไรบ้างห้าแปดใช่ไหม ห้าแปดผมตัดเอาเหลือแค่หกคู่ด้วยกันนะครับห้าแปดแปดหนึ่งเออแปดสี่ แปดสี่ แปดสี่ แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง ห้าแปดอ่ะ ห้าแปดห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ แปดหนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็อะไรอีกเนี่ย เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้าหรือเปล่าเจ็ดเก้าเจ็ดห้า เจ็ดห้าโอ้ทำไมหลายตัวสองสี่หกแปดแปดคู่วันนี้แปดคู่ไม่ตัดนะ ไม่ตัดนะครับไม่ตัดอ่ะประมาณนี้แปดคู่ อ้าวกลับหัวกลับหางใช่ไหมกลับหัวกลับหางนะ กลับหัวกลับหางเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งสลับไปหน้าจอก่อน ประมาณนี้ครับประมาณนี้ เพื่อนบ้านนะเอาแคปหน้าจอก่อนเด้อ แคปหน้าจอก่อน ตัวเน้นๆก็จะเป็นแปดหนึ่งกับเจ็ดเก้านะชุดนี้นะชุดชุดสูตรสูตรคำนวณของผมนะครับสูตรคำนวณของผม นะ สูตรนี้จะเป็น แปดหนึ่ง แปดห้าอ่ะ แปด แปดหนึ่งแปดห้า เอาห้าแปดตัวเนี่ยมันเขียนเขียนเหมือนกันเลยแล้วขออภัย มันจะออกห้าแปดหรือเปล่าเนาะนี่แปดห้านะเขียนผิดออก มันก็เป็นตัวกลับนั่นแหละ เออขออภัยด้วยอ่ะกลับไปใหม่ อ่ะตัวนี้กาออกเพราะว่ามันห้าแปดและแปดห้าตัวเดียวกันนั่นแหละเป็นตัวกลับนะครับตัวนี้ของผมก็จะมี อยู่แค่นี้ไอ้สูตรนี้นะสูตรนี้นะ อ่าสูตรคิดสูตรคำนวณของผมอีกสูตรหนึ่งที่ผมไลฟ์สดก่อนหน้านั้นที่ใน Facebook เนี่ยเป็นอีกสูตรหนึ่งจะมีสองสูตรด้วยกันเอามาประกบคู่กันหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้ยปากกาแดงหาย ไม่เห็นปากกาแดงครับขออภัยด้วย อ่ะไม่เป็นไร เอาปากกาสีน้ำเงินนี่แหละ เออนี่นี่นี่ได้อยู่อ่ะผมเน้นให้ เน้นให้ตัวนี้ นะครับเน้นให้สอง สองเอ่อสามสามคู่เน้นให้สามคู่ อ่ะเน้นให้สามคู่ประมาณนี้เนาะโอเค อ่ะไม่ต้อง ไลฟ์สดมากฮะ ไม่ต้องไลฟ์มาก อืม โอเคหรือยัง ได้หรือยังครับได้หรือยังสิบหกนาทีแล้วนะโอเคก็ มีอ่าใครบอกไม่มีเสียงมีเสียงหรือเปล่า มีเสียงมีแล้วมีแล้วเนาะมีแล้ว เออมีแล้ว มีแล้ว ผมไลฟ์สดเนี่ยมันก็เด้งขึ้นมา ในกลุ่มนะ ได้แล้วค่ะอาจารย์ขอบคุณมากครับที่พิมพ์เข้ามาขอบคุณครับสวัสดีค่ะสวัสดีเช่นเดียวกันนะครับ คือในระหว่างไลฟ์สดเนี่ย ผมส่งลิงก์เข้าไป ไม่ควร คุยอะไรนะมันเพราะว่า อ่าไลน์ของผมบางทีมันเด้งรบกวน บางทีผมต้องเอามือถือไปอีก เอามือถือเนี่ยไปไว้ไกลๆแม้จะแม้จะแจ้งเตือนแบบสั่นก็ตามมันก็ตืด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 อย่างนั้นแหละ เออ ต้องเข้าใจนะที่คนอยู่ในกลุ่มนะ ถึงบอกว่าเออเวลาผมไลฟ์สดเนี่ยขอความกรุณาในห้องเงียบ เพราะสองห้องเนี่ยมันจะตืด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 อยู่อย่างนั้นแหละยิ่งผมใช้มือถือไลฟ์สดเนี่ยมันเด้งขึ้นมาเลยนะมิน่าถึง อันปันถึงรำคาญไปบล็อกของแม่ อีกแม่หนึ่งเพราะว่ามันเด้งขึ้นมา เพราะฉะนั้นเวลาผมไลฟ์สดมือถือเนี่ย ถ้าส่งลิงก์ส่งไลน์เข้าไปขอความกรุณาในห้องนะครับเงียบโดยทันที ต่อไปผมจะ เวลาผมไลฟ์สดปุ๊บนี่ใครคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไป บล็อกเลย มันจะเด้งขึ้นมาแล้วกวนผม ยิ่งผมใช้มือถือไลฟ์สดเนี่ยโอ้โหมันเด้งรบกวนเลยนะ เออ เนี่ย ก่อนหน้านั้นนะผมจะเอาไว้อยู่ไกลๆหรือว่าก็ปิดเสียงปิดอะไรมันทั้งสิ้นแหละแต่ว่าบางครั้งบางทีเรารีบเวลาเราไลฟ์สดมันก็จะเตือนตื้อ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  มีอยู่ครั้งหนึ่งผมโยนทิ้งขยะไม่ใช่ทิ้งไม่ใช่เอาทิ้งนะเอาทิ้งลงข้างขยะข้างล่างให้มันให้มันสั่นมาเอาวางไว้บนโต๊ะไม่ได้มันรำคาญตื้อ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 ไม่เข้ามาดูไลฟ์สดแต่ไปคอมเมนต์ในห้องมันทำให้แบบตื้อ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 มันรำคาญทีนี้มัน มัน คือจิตเราไปอยู่กับโทรศัพท์เลยทีนี้แทนที่จะอยู่กับไลฟ์สดเวลาเราพูดคุยกัน ผมต้องโยนใส่ถังขยะเพราะว่าถังขยะปุ๊บเนี่ยมันจะ กลบเสียงได้ เพราะฉะนั้นไอตอนเช้ามาผมลืมครับ แฟนเอาไปทิ้งเอ้าเอาโทรศัพท์ไปทิ้งบอกโอ้ยลืม <laughs> ดีดีนะดีนะที่ที่ไปเจอก่อนโทรศัพท์อยู่ในถังขยะ เออโทรศัพท์อยู่ในถังขยะ ไม่ได้ไม่ได้เอาทิ้งนะแบบเอาเอาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาเพราะจะมีขยะอยู่ข้างๆเสมอเวลาผมทำนู่นทำนี่จะได้ทิ้งง่ายๆนะอ่ะตัวเลขเราได้แล้วนะตัวเลขเราได้แล้วบอกแจ้งไว้ในกลุ่มนะฮะเวลาผมไลฟ์สดเนี่ยขอความกรุณาเงียบแป๊บนึง เพราะฉะนั้นเวลามันจะแจ้งเตือนนะผมเปิดแจ้งเตือนไว้ แล้วมันจะเด้งถ้าผมใช้ iPhone ไอ้ไอ้เครื่องนี้มันมันรู้สึกมันรวน ไลฟ์สดแล้วมันช้ามากเวลาเปิดอะไรสักอย่างหนึ่งช้าไม่น่าถึงเสียงกับปากไม่ตรงกันผมรู้สาเหตุแหละเพราะเป็นที่เครื่องเป็นที่เครื่องไอ้เป็นที่เครื่องไอ้เครื่องนี้มันใช้มาเป็นเกือบหลายปีแล้วมันจะ มันจะ มันจะรวนๆนิดนึง ช้า นี่ก็ใช้ได้จาก iPhone ละทีนี้ ก็เลยเอา iPhone มาไลฟ์สดนะครับ อขอบคุณค่ะเห็นเลขแล้วค่ะขอบคุณมากครับผมทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวจะมีสูตรสูตรดึงไอ้สูตรนั้นน่ะผมผมให้แล้วล่ะ ผมให้ไปแล้วในในในส่วนของ เอ่อ ไหนไหน อ๋ออีกเล่มหนึ่งมันได้มันไม่ได้อยู่ที่นี่อีกเล่มหนึ่งอีกเล่มหนึ่ง อ่ะ เอาไว้ที่หัวเอาไว้ที่ฝั่งนู้นฝั่งที่ผมนั่ง นั่งดูทีวีจะนั่งดูทีวีแล้วทำงานเออ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่างๆค่อยไลฟ์อีกทีหนึ่งไอ้ช่องนี้เป็นช่องเปิดใหม่สำรองไว้ใช้งานช่องช่องแต่ก่อนมันโดนบล็อกครับเพราะว่าคุยพูดโจ้งโจ้งมากจนเกินไปเขาบอกว่าผิดกฎชุมชนนะเป็นการ ชวนเชิญการเล่นการพนันดังนั้นนะเวลาเวลาอะไรก็แล้วแต่ผมจะไม่ตรงๆนะต่อไปเนี่ยจะเป็นนิ่งเลี่ยงเนี่ย นิ่งเลี่ยงสักหน่อยแต่ในช่องหลักเนี่ยไม่ได้ผิดกฎอะไรเพียงแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เชื่อมเมลกับช่อง YouTube ไม่ใช่ช่องผม เป็นไปอีกช่องหนึ่งของนั้นนะผมพยายามที่จะ ยื่นเรื่องไปว่าไม่ใช่ช่องนี้นะครับช่องเมลเนี่ยเป็นช่องช่องของสนมนิววาไรตี้นะครับ อืมป่านนี้ก็ยังไม่ได้ผมก็เลย เปิดช่องสำรองไว้ใช้งานและในส่วนของเพจเนี่ย จะมีการแจ้งเตือนเรื่องของปิดการเข้าถึงของเพจ คนดูไม่ค่อยมากไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ผมก็เลยไปสร้างเพจใหม่เอาเพจเก่านี่แหละเคยทิ้งๆไว้ไปสร้างเพจใหม่ทำเป็นเพจใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะสำรองไว้ใช้งานเวลามีปัญหาเพราะเกี่ยวกับตัวเลขกลุ่มเหล่านี้มันมีปัญหาอยู่แล้วผมยิ่งเวลาไลฟ์สดเนี่ย พูดกันพูดกันตรงๆนะมันจะพูดกับเกี่ยวกับตัวเลขอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้พูดแบบอ้อมๆเพราะฉะนั้นในกลุ่มก็เหมือนกันในกลุ่ม ไลน์ ในกลุ่ม Open Chat มันก็จะมีแบบนี้แหละเวลาเราผิดกฎมันก็จะโดนบล็อกเหมือนกันเนี่ยใน YouTube ด้วยใน Facebook ด้วยมันก็จะประมาณนี้ถ้าเหมือนกันนะครับอ่ะใครที่ยังไม่ได้นะเดี๋ยวผมสลับหน้ากล้องไปให้ผมใช้มือถือลองดูว่าจะใช้มือถือได้ไหมแบบเวลาไม่ต้องตั้งกล้องกล้องผมอยู่ตรงนู้นนะอ่าเนี่ยกล้องของผมเห็นไหมกล้องตัวนี้ผมใช้กล้องตัวนี้นะ อ่าใช้กล้องตัวนี้ไลฟ์สดเนี่ยเนี่ยกล้องตัวนี้ไลฟ์สด นะครับกล้องตัวนี้ไลฟ์สดผมขี้เกียจฮะ อ่ามันจับมือถือแบบพับๆอย่างนี้เลยง่ายดีไม่ต้องมีอะไรมากมายเพราะอุปกรณ์ในการไลฟ์สดมันค่อนข้างที่จะเยอะวุ่นวายต้องมีนู่นต้องมีนี่ไม่ใช่กล้องกล้องอย่างเดียวนะตั้งอยู่ตรงนู้นไลฟ์สดมาเพราะฉะนั้นมือถือมันจะง่ายนิดนึงแต่มันสะดวกมันภาพไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรนะครับเอาแค่ตัวเลขก็พอนะครับอ่ะประมาณนี้นี่สูตรคิดสูตรคำนวณของผมนะ เดี๋ยว เอ ไอ เนี่ยค่อยว่ากันต่ออีตอนแรกพรุ่งนี้ วันนี้ว่าจะวันนี้ว่าจะไปวัดไปบอกท่านพระอาจารย์ว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะวันที่ยี่สิบเอ็ดจะบวงสรวง จะมี อาจารย์คงจากโคราชมาเป็นเจ้าพิธีพร้อมกับนางรำสอง สองนางด้วยกันนะครับนางรำนะครับสองนาง สองสองนางแล้วก็ปู่คงจะเป็นประกอบพิธีมาจากโคราชไปประกอบพิธีบวงสรวงที่วัดป่าธรรมวงศาราม ซึ่ง ผมไม่เคยในช่วงพรรษาเนี่ยต้องเราต้องทำพิธีบวงสรวงก่อนนะบวงสรวงเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยบอกบุญใครอยากจะช่วยเหลือสมทบทุนในเรื่องเรื่องของอพิธีพิธีกรรมบวงสรวงไม่ว่าบายศรีค่านางโลนาลังค่า อาจารย์คงอาจารย์คงบอกโอ๊ยไม่เท่าไรเออแล้วแต่แล้วแต่จิตศรัทธานะครับอืมแล้วแต่จะให้ว่างั้นก็เป็นหมื่นเลยเนาะ ตั้งไว้ที่อย่าเกินหมื่นเด้อบ่มีเงิน <laughs> เอาโอเคครับเสียงชัดเจนวันนี้ต้องขอยุติในการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณในกลุ่มด้วยที่เป็นสหธรรมิกญาติธรรมที่เอื้อเฟื้อกันมาโดยตลอดไม่ว่าจะทำบุญอะไรนะที่เกื้อหนุนกันมาโดยตลอดคนที่ทำบุญก็ทำบุญอยู่ตลอดอย่างนั้นแหละคนที่ไม่ค่อยทำบุญก็ไม่เป็นไรก็อนุโมทนาสาธุเรา สาธุเอานะครับอู้อยากจะทำบุญแต่ไม่มีตังค์ คำว่าไม่มีตังค์เนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่ได้บุญเราอนุโมทนาบุญเอาก็ได้แล้วนะบุญกุศลเกิดขึ้นนะจากอนุโมทนานะครับบุญมันเกิดขึ้นอยู่ที่ใจเรานี่แหละ ให้ด้วยใจ ถ้าไม่มีก็เอาใจเนี่ยสาธุขอบุญกุศลขออนุโมทนานำแค่นั้นเองครับบ่ได้ยากยังมากมายนะไม่มีก็คือไม่มีนะเออขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ ปิดจังไดล่ะบัดนี้ <laughs> ไม่ค่อยได้